สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสวนแลนาเฮานะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาของเราจะพามาทำหมูแดดเดียวกันค่ะ ที่เห็นด้านหน้าก็คือเป็นหมูแดดเดียวที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะมาบอกวิธีการทำหมูแดดเดียวค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรา นำหมู มา ให้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จะเป็นหมูสามชั้น หมูเนื้อแดง หรือว่าสันคอหมู ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ทางเราจะชอบแบบ เนี่ยค่ะ เนื้อหมูติดมันนิดๆ เวลาเราทอดมันจะได้ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ให้เรานำ หมูมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ จะเป็นแบบชิ้นยาวๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะหั่นแบบเป็นแบบชิ้นบางๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ หลังจากหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรา นำมาปรุงรส เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำมัน เอ่อ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียว พริกไทย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผสมให้เข้ากัน ให้ละเอียดนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกัน ให้เรานำมาคลุกเคล้ากับหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันให้ ดีๆเลยนะคะ คนแบบให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยให้ดีๆเลยค่ะ แล้วให้นำน้ำมันพืชค่ะ หรือว่าน้ำมันหมูก็ได้นะคะ มาเทใส่เล็กน้อย แล้วก็ให้คลุกเคล้าอีกทีนึง เพราะว่า ทำไมเราถึงใช้น้ำมันเทใส่ เพราะว่าเวลาเราตาก ตัวน้ำมันจะช่วยเคลือบไม่ให้หมูของเราติดกระด้งหรือว่าแห้งจนเกินไปนะคะ เขาก็จะออกเงาสวยๆด้วยค่ะ จะไม่ดูด้านๆ ไม่ดู ไม่ดูแห้งๆจนเกินไป นี่ค่ะ พอเรา ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำไปแช่ในตู้เย็นไว้ก่อน สักประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือถ้าเผื่อใครมีเวลาเยอะหน่อยก็ แช่ในตู้เย็นไว้แบบค้างคืนไว้เลยนะคะ หนึ่งคืนค่ะ แล้วให้เรานำมาผึ่งแดดตากแดดค่ะ วันไหนที่แดดแรงๆก็นำมาใส่กระด้ง หรือว่า ใส่ตัวที่ตาก ที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ ตัวตะแกรงที่มีที่มีฝาปิดเนาะ เนี่ยค่ะ โดยการเรียงเป็นชิ้นๆชิ้นแบบนี้ค่ะ ตากให้เรียบร้อยนะคะ ให้เต็มกระด้ง แล้วเราก็จะนำไปตากแดดค่ะ ให้หาผ้าขาวปิดไว้ด้วยนะคะ ปิดไว้ด้วยเพราะว่ากันฝุ่น กันแมลง กันมด กันแมลงวันที่จะมาตอม ทำให้เพิ่มเชื้อโรคให้เขาอะค่ะ นี่ค่ะ พอเราตากได้วัน เอ่อ สังเกตดูด้วยนะคะว่าถ้าแดดแรงๆค่ะ แดดแรงๆจัดๆเลย ให้ผึ่งไว้ประมาณ ตากไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วให้เราไปสังเกตดูพอเขาเริ่มแห้งให้เรามาพลิกกลับด้านนะคะ ปิดอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ตากไปอีกค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วเราก็สามารถเก็บเนี่ยค่ะ บรรจุใส่กล่องพลาสติกไว้ แล้วก็แช่เย็นไว้ค่ะ ทำไมเราถึงให้ตากแค่นี้นะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราตากนานๆแล้ว จะทำให้หมูแห้งเกินไป แล้วเวลาเราทอด เขาจะแข็งค่ะ เวลาที่เราทอดหรือว่าเราเอาไปย่าง จะทำให้เขาแข็งเกินไป แล้วมันจะไม่อร่อย มันจะไม่มีอรรถรสในการกินเนาะ แต่ถ้าเผื่อเราตากให้พอเหมาะ เนื้อเขาก็จะยังนุ่มๆอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เวลาทอดหรือว่าเวลาย่าง เนื้อเขาก็จะไม่แข็งจนเกินไป ให้เราเก็บใส่กล่องพลาสติกแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดนะคะ นำเข้าแช่ในตู้เย็นค่ะ ช่องธรรมดาค่ะ เวลาเราอยากจะรับประทาน อยากจะทอดหรือย่าง ให้เรานำออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็นำมาทอดหรือย่างได้ตามต้องการเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราทานไม่หมด ให้เราปิดฝาไว้ แล้วก็แช่ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ จะทำให้เราสามารถเก็บหมูแดดเดียวได้นานขึ้นค่ะ นี่นะคะ ก็วิธีทำก็ง่ายๆ ลองทำดูกันนะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับสวนแลนาเฮานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ